สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับช่างคนหนึ่งครับ เพิ่นชื่อหนุ่ยครับ อยู่อำเภอโพธิ์ศรี อยู่ในแถบจังหวัดของศรีสะเกษนี่นะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะถูกเลขทั้ง 28 ล่าง และก็ทั้งเลข 867 บน งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ ช่างหนุ่ยครับ เพิ่นเปิดร้านขายอะไหล่ แต่ก็ไม่ได้ซ่อมรถนะ แค่เปิดร้านขายอะไหล่ซื่อๆ เพิ่นมีรถยนต์อยู่คันหนึ่งครับ กะบ่ใหม่ดอก เป็นรถมือสอง งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันว่าแม่เพิ่นเนี่ยใช้ให้เพิ่นเนี่ยขนกล้วยไปเฮ็ดบุญ เพิ่นก็เลยเอากล้วยครับใส่รถ แล้วก็ขับรถคันนั้นครับ ไปวัด นั่นคือทะเบียนรถ นั่นคือความฝันของช่างหนุ่ย ซึ่งทะเบียนรถของช่างหนุ่ยก็คือเลข 2867 ครับ ทะเบียนรถคือ 2867 นั่นคือทะเบียนรถที่ว่าทำให้ช่างหนุ่ยถืกเลข ทั้งสองตัวล่าง <coughs> ทั้งสามตัวตรง ถามว่าถืกหลายบ่ กะบ่ได้หลายดอกพี่ เพราะว่าผมกะซื้อแค่พอลุ้นซื่อๆ กะบ่คิดดอกว่ามันสิถืกตรงพอปานนี้ งวดนี้ครับ ผมก็เลยอยากเอาความฝันของช่างหนุ่ยครับ มาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง แล้วก็เอาตัวเลขครับมาเปรียบเทียบไว้ให้ทุกคนได้พิจารณาครับ 1 กันยายน 67 สิ่งที่ว่าผมจะเล่าเนี่ย ผมกะถามกับช่างหนุ่ย หนุ่ยกะถามกับผมว่า มันสิมาอีกอยู่บ่งวดนี้ อันนี้คือผมถามช่างหนุ่ย ช่างหนุ่ยตอบว่า ผมกะบ่ฮู้แล้วพี่ ผมฝันอีกแหละ คือช่างหนุ่ยอ่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นน่ะได้ขับรถคันนี้อีกแล้วครับ ผมก็เลยงงเนาะ ฝันไปงวดมื้อที่แล้วก็ได้โชคไปแล้ว งวดนี้มาฝันอีกแล้วบ่ ลาวก็บอกว่าลาวบ่ฮู้ว่าซั่น ลาวฝันอีกแล้ว งวดก่อนน่ะ ผมฝันว่าแม่ใช้ให้ผมเอากล้วยไปเฮ็ดบุญอยู่วัด ผมก็ขับรถไป แค่นั้นละ งวดนี้ล่าสุดเนี่ย ผมฝันว่ามีคนน่ะจ้างผมเนี่ย ให้เอารถเนี่ยไปรับศพให้แหน่ ผมก็ขับรถคันเนี่ย เพื่อที่จะไปเอาศพน่ะ ผมบ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นใช้ให้ผมไปเอาศพอยู่ไส ผมบ่ฮู้ และก็ผมก็บ่ฮู้ด้วยซ้ำว่าคนที่มาจ้างผมน่ะเป็นไผ ผมฮู้แต่ว่า จ้างเอารถไปรับศพให้แหน่เด้อ ผมก็ขับรถไปเลยอ่ะ ผมก็ขับรถออกไป ผมก็ขับไปเรื่อยๆ ขับไปเรื่อย โดยที่บ่ฮู้ว่าต้องให้ผมไปรับรถรับศพอยู่ไสนี่คือผมบ่ฮู้ ผมฝันแค่นี้แหละครับ ผมฝันแค่นี้ว่ามีคนน่ะ จ้างผมให้ผมเนี่ย เอารถไปรับศพให้แหน่ ผมก็ขับรถออกจากบ้านไปเลย ขับไปไกลเติบละ แต่ว่าผมก็บ่ฮู้ดอกว่าให้ผมขับไปไส แต่ในความฝันเนี่ย ผมจำได้เลยว่า ผมขับรถ แล้วผมก็ขับไปเรื่อยๆ แต่ว่าผมเนี่ยบ่ได้รับศพเด้ รถผมก็บ่มีศพเด้ ผมฝันส่ำนี้ ช่างหนุ่ยเว้าให้ผมฟังแค่นี้ครับ แต่งวดก่อนน่ะ ฝันว่าแม่ใช้ให้เอากล้วยลงไปวัด กล้วยก็เต็มรถเลย งวดนั้นครับ ขนกล้วยก็เลยได้กล้วยครับ ง่ายๆ แต่งวดนี้ดีฝันว่าให้ไปรับศพ แต่ว่าศพยังไม่ได้นะ บ่ฮู้ว่าศพอยู่ไส บ่ฮู้ว่าไปรับอยู่ไส <coughs> ไม่รู้ด้วยซ้ำ แค่นั้นนะครับ ความฝันเพิ่น ทะเบียนรถก็ 2867 นี่แหละครับ ทะเบียนรถ 2867 แต่ถ้าถามว่าสิมาบ่ ส่วนตัวผมนะ ผมก็ไม่รู้นะ สิมาหรือบ่มา ส่วนช่างหนุ่ยก็บ่ฮู้นะ จะมาหรือบ่มา แต่ว่า ถ้าหากว่าผมจำบ่ผิดนะ ในความฝันน่ะ คนที่จะมาจ้างผมน่ะ เป็นผู้หญิง อายุจะได้หลายน่ะ อายุหลายกว่าแม่ผมอีกเด้อล่ะ 60 70 เด้อล่ะ เพิ่นว่า แล้วเพิ่นมาใช้ผม ผมบ่ฮู้จักว่าเพิ่นเป็นไผ แต่เพิ่นมาจ้างผมน่ะ เพิ่นบอกว่าให้จ้างรถไปรับศพให้แหน่ ผมก็ตกลง ตอนที่ว่าเพิ่นมาบอกกับผมเนี่ย เพิ่นฮ้องไห้เด้ เพิ่นฮ้องไห้เหมือนคนสะอึกสะอื้นน่ะ นั่นแหละเหตุผลที่ว่าผมก็เลยตัดสินใจไปรับ <coughs> นั่นแหละสิ่งที่ผมจำได้ ตัวเลขครับ ตัวเลขเหมือนที่ผมบอกไปครับ ทะเบียนรถของช่างหนุ่ยก็คือเลข 2867 มันออก 867 ไปแล้ว หรืองวดนี้มันสิออก 286 ข้างหน้าหรือเปล่า 286 267 หรือจะมา 86 87 26 ผมเลยถามว่า เอาง่ายๆ งวดเนี่ย ช่างหนุ่ยสิซื้อตัวใด ช่างหนุ่ยอ่ะ เพิ่นก็เลยสิบอกว่า เพิ่นก็เลยสิซื้อตัวหน้าครับ คือเลข 286 286 เนี่ย เพิ่นจะซื้อ และเพิ่นก็จะไปตัดเลน 26 27 87 86 เพิ่นก็จะซื้อตัดเลนเหมือนกัน แต่ว่างวดเนี่ย ผมจะขออนุญาตซื้อเลข 867 861 เด้อพี่เด้อ นั่นแหละครับ นี่คือเป็นคำพูดของช่างหนุ่ย แค่นั้นแหละครับ บ่มีหยังหลาย ผมก็อธิบายให้ทุกคนพอเข้าใจครับ งวดแรกอาจจะขนกล้วยมั้งไปเฮ็ดบุญพร้อม ก็เลยถืกเลข งวดนี้ถ้าหากว่าผมเปรียบเทียบความฝันนะ คือช่างหนุ่ยอ่ะ เพิ่นเห็นผู้หญิงน่ะมาขอร้องให้ไปซอยรับศพ แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นคือร้องไห้ด้วย ช่างหนุ่ยครับ ก็เลยไม่ได้ปฏิเสธ ก็เลยเต็มใจเพื่อที่จะไปรับให้ นั่นก็คืออาจจะบ่งบอกได้ว่า ช่างหนุ่ยเนี่ยมีความแบบใจดี มีความมีเมตตา มีความแบบว่าปรารถนาอยากจะช่วยเขา นี่อาจจะเป็นจุดหนึ่งสำคัญที่ว่าเฮ็ดให้เฮาคิดได้ว่า อาจจะเฮ็ดงวดนี่คือช่างหนุ่ยเต็มใจ เต็มใจช่วยแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปรับศพจริงๆ แต่ช่างหนุ่ยก็เต็มใจที่จะช่วย จุดนี้อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็ได้ครับ งวดนี้อาจจะถืกอีกก็ได้ ถ้าหากว่างวดนี้ถืกอีกครับ ผมคิดว่าน่าจะแปลกแล้วล่ะ เลขอีหยังสิมาตัวเก่าอีกนะครับ ก็บ่แน่ครับ หากว่างวดนี้บ่ถืกสามตัว สองตัวก็ยังไคแน่ครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ทั้งสามตัวตรงทั้งสองตัวล่างก็ถูกมาแล้ว งวดนี้บ่หวังหลาย ขอให้เลขมันอยู่ในนี้เนาะพี่เนาะ เพิ่นว่า ก็ต้องขอขอบคุณช่างหนุ่ยหลายครับ ช่างหนุ่ยครับ ลาวก็ยังอายุบ่หลายเลย อายุเพียงแค่ 36 ปีเองหนึ่งเพิ่นว่า 36 นี่แหละเพิ่นว่า ผมถามได้ว่า ตอนนี้จักปีล่ะ 36 เองพี่ เพิ่นว่า คือตอนเนี้ย ก็ลองเอาตัวเลขที่นี่ครับ ไปจดไว้เพื่อเปรียบเทียบไว้เป็นแนวทางก็ได้ ถ้าหากว่าเอ้ย แม่นแล้วออกแล้วก็มาบอกได้ ไม่ใช่ครับ คนฝัน เพิ่นฝันแบบนี้อีกรอบนึง เพิ่นก็เลยเอาตัวเลขมาเล่าให้ฟัง แต่คนฝันเนี่ย เพิ่นก็ยังบอกกับผมว่า งวดเนี่ย ผมก็จะซื้อเลขตัวนี้แหละ ผู้ใดสิว่าผมบ้าซื้อเลขตัวเก่า ก็บ่เป็นหยัง ผมก็ยังได้ซื้อเลขตัวเก่านี่แหละ เพิ่นว่า ก็ต้องขอขอบคุณช่างหนุ่ยหลายๆครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ อาจจะเลขออกตัวเดิมก็ได้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับผม